ครับ สวัสดีครับ DeepalWattana Mahachai นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้ระบบ Auto Parking ของรถยนต์ Deepal E O เจ็ด นะครับ โดยเราสมมติสถานการณ์ว่าเราขับรถไปแล้วเราเจอช่องจอดอยู่ทางด้านหน้าซ้ายมือนะครับ แล้วระบบจะต้องทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ตอนนี้ผมจอดขับรถเข้ามานะครับ เจอที่จอดอยู่ทางซ้ายมือ ผมเปิดระบบกล้องรอบคัน แล้วจะเห็นว่ามีเมนู Intelligent Parking อยู่มุมขวาล่างนะครับ ให้เรากดเข้าไปครับ
A parking space has been recommended for you. Click the button to start parking.
ตอนนี้ระบบแจ้งว่าพบช่องจอดอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ จริงๆถ้ามันไฮไลท์เป็นสีน้ำเงินสองช่องเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าจะจอดช่องไหนนะครับ เราเลือกเป็นช่องนี้กด Start Parking ครับ
Please release the steering wheel and brake.
ทีนี้ผมปล่อยมือนะครับ ระบบก็จะขับเข้าช่องจอดให้อัตโนมัติ
Parking completed.
เมื่อระบบทำการจอดสำเร็จนะครับ ก็จะหยุดอัตโนมัติของมันเองนะครับ เท่านี้ก็คือระบบ Auto Parking System ของรถยนต์ Deepal E O เจ็ด ครับ ขอบคุณครับ